วิธีการเผยแผ่ธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ในโอวาทปาติโมกข์มีดังนี้นะครับ นักเผยแผ่ธรรมะ หรือนักสอนธรรมะไม่ว่าจะเป็นพระก็ดี เป็นฆราวาสสอนธรรมก็ดี ต้องยึดมั่นปฏิบัติแม่น ในวิธีการเผยแผ่ธรรมะโดยเคร่งครัดดังนี้ครับ คือ 1. อนุปวาโท ต้องไม่ว่าร้าย ไม่กล่าวโจมตีใคร ไม่กล่าวร้ายให้โทษใคร ก็คือไม่ปากพล่อยไม่ปากเสียนั่นเองนะครับ ไม่พูดกระทบกระทั่งคนอื่น ไม่ดุไม่ด่า ไม่ด้อยค่าไม่ปรามาสใคร ถ้าจะเปรียบอนุปวาโทเหมือนกระดุมเนี่ย กระดุมเม็ดแรกถ้าติดถูก เม็ดต่อไปก็ถูกหมดฉันใด ดังนั้นนักเผยแผ่ธรรมะ นักสอนธรรมะ ถ้ายึดมั่นปฏิบัติแม่นในข้อที่1อนุปวาโทได้แล้วเนี่ย ข้ออื่นๆก็จะตามมานะครับ ก็คือข้อ 2 อนุปคาโต ต้องไม่ทำร้ายใคร ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ปล่อยให้กิเลสสายจองเวรจองกรรมเข้ามาครอบงำนะครับ เริ่มตั้งแต่อรติ คือความไม่ชอบใจความไม่พอใจต้องไม่ให้เกิดนะครับ ปฏิฆะขัดใจ แค้นเคืองใจ เกิดอาการฉุนเฉียว ครึ่งเครียดก็ต้องไม่ให้เกิด โกธะโกรธ แสดงออกทางกิริยาอาการท่าทาง โกรธแล้วทางคำพูด ผรุสวาจาด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย ก็ต้องไม่ให้เกิดไม่ให้มี อุปนาหะผูกโกรธ ผูกใจแค้นเคืองไว้ ก็ต้องไม่ให้เกิดขึ้นนะครับ โทสะ โกรธอย่างรุนแรง คิดประทุษร้ายก็ต้องไม่ให้มี โดยที่สุดพยาปาทะอาฆาตพยาบาท ขัดแค้นเคืองใจ เจ็บใจ คิดร้าย ผูกใจเจ็บ แล้วก็คิดแก้แค้น ต้องไม่ให้เกิดนะครับ ประการที่3 ปาติโมกเขจะสังวโร ก็คือต้องสำรวมในปาติโมกข์ได้แก่ในศีล หรือข้อปฏิบัติอยู่ในกรอบในกฎในกติกาวินัยโดยเคร่งครัดนะครับ ประการที่4 มัตตัญญุตาจะภัตตสมิง ต้องรู้จักประมาณในการบริโภคปัจจัย4 ประการที่5 ปันตัญจะสยนาสนัง คือการรู้จักอยู่ในที่สงบในที่สงัด ไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะมากเกินไป และประการที่6สุดท้าย อธิจิตเตจะอาโยโค มันฝึกฝนอบรมจิตใจของตน ให้มีคุณภาพให้มีคุณธรรมสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านก็เลยสรุปว่าเอตังพุทธานาสาสนัง นี่แหละเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ประการสำคัญก็คือ เมื่อประกาศธรรมะสอนธรรมะไปแล้วเกิดปัญหาขึ้นมา มีผู้ก้าวล่วงจ้วงจาบโดยประการใดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัตสมบัติก็คือเรื่องส่วนตัวของผู้ประกาศธรรม หรือปรหิตปฏิบัติในเรื่องของการสอนธรรมประกาศธรรมมีปัญหาใดๆ ผู้ประกาศธรรมผู้สอนธรรมต้องตั้งสติให้ดี หนักแน่น พิจารณาให้ถ่องแท้ต้องนิ่งนะครับ ไม่กล่าวโต้ตอบ ไม่เอาคืน ถือคติตามที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านสอนไว้ ใครว่าเราถ้ามันเป็นเรื่องไม่จริง ก็ไม่ต้องไปโกรธเขา เพราะว่ามันไม่จริง แต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริง ก็ยิ่งไม่ต้องไปโกรธเขา เพราะมันจริง ท่านสอนไว้อย่างนี้ โดยสรุปก็คือ เขาว่าเราเราอย่าโกรธลงโทษเขา ในเมื่อเราไม่เป็นเช่นเขาว่า หากเราเป็นจริงจังดังวาจา เหมือนเขาว่าอย่าโกรธเขา เราเป็นจริง จบที่เรานะครับ